เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 319 เกิดใหม่จากเถ้าถ่าน ทุกอย่างรอบข้างกลายเป็นหมอกสีเทาเลือนรางไปในทันที ในสายตาของหลี่เหยาเห็นเพียงชุดรบราชันพยัคฆ์และลูกแก้วบินเท่านั้นที่ยังคงชัดเจนอย่างยิ่ง แต่เพียงชั่วพริบตาเดียว ทั้งสองก็กลับกลายเป็นชุดตัวเลข เส้นโค้งเส้นตรงและมุมนับไม่ถ้วน รวมเข้ามาอยู่ในการคำนวณอย่างบ้าคลั่งของหลี่เหยา โลกแห่งความเป็นจริงหายไปแล้ว ถูกแทนที่ด้วยตัวเลขทุกรูปแบบในโลกแห่งการคำนวณล้วนๆ กิจกรรมเซลล์สมอง 200% กิจกรรมเซลล์สมอง 300% สภาวะสุดยอดสมาธิ เปิดใช้งาน ชุดรบกระดูกทมิฬดีดพุ่งออกไปดุจลูกธนูหลุดจากแรง ด้านหลังของชุดรบกระดูกทมิฬพลันปรากฏกระแสพลังปานอันเจิดจรัสสุดเปรียบปานพวยพุ่งออกมาจากสองฟากข้าง ราวกับปีกเปลวเพลิงยาวหลายสิบเมตรรุกโชนขึ้นอย่างกระทันหัน ระดับความเร็วของกระดูกทมิฬทะยานขึ้นจนถึงขอบเขตที่ไม่มีใครเทียบได้ เปลี่ยนเป็นลำแสงสีขาวดำสายหนึ่ง พุ่งดิ่งเข้าหาชุดรบราชันพยัคฆ์ดุจดาวตก เป็นไปได้อย่างไร จัวเฟยจิงไม่ว่าอย่างไรก็คาดไม่ถึงว่าการต่อสู้ดำเนินมาจนถึงขั้นนี้แล้วหลี่เหยากลับยังคงสามารถเร่งความเร็วขึ้นมาได้ในช่วงสุดท้ายซ้ำร้ายไปกว่านั้นจัวเฟยจิงยังตระหนักได้ทันทีว่าหลี่เหยาไม่ได้พุ่งเป้าไปที่ลูกแก้วบิน แต่เป็นตัวมันเองกับดักที่เตรียมไว้กลายเป็นไร้ผลหลี่เหยาเร็วเกินไป เพียงชั่วพริบตาเดียวก็พุ่งชนมันอย่างรุนแรง ตูมชุดรบราชันพยัคฆ์ปลิวริ้วไปกว่า10 เมตร ชิ้นส่วนชุดรบผลึกวิเศษกระเด็นเวียนว่อนไปตามทางราวกับกีบบุปผาที่ถูกลมพัดกระจาย หากบอกว่าดาบแรกที่พลาดท่าถูกฟันจนเกราะส่วนหลังขาดออกจากกัน เพียงเพราะว่าจัวเฟยจิงประมาทดูแคลหลี่เหยามากเกินไป เช่นนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ชุดรบราชันพยัคฆ์ประสบความเสียหายอย่างรุนแรงในการปะทะกันตรงๆอย่างเท่าเทียม เจ้าเป็นบ้าไปแล้วหรือ จัวเฟยจิงกัดฟันกรอด แม้จะขบคิดจนสมองแทบแตกก็ยังไม่เข้าใจ ในด้านความแข็งแกร่งของโครงสร้าง ชุดรบราชันพยัคฆ์ใช้สมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินสังเคราะห์เป็นจำนวนมาก มีความแข็งแกร่งทนทานเหนือกว่าชุดรบกระดูกทมิฬมาก การปะทะกันด้วยพละกำลังอย่างทื่อด้านเช่นนี้ ย่อมส่งผลกระทบต่อหลี่เหยามากกว่า แต่ไฉนเจ้าสัตว์ประหลาดตนนี้มันยังไม่ทันที่ความคิดของมันจะจบลงหลี่เหยาก็พุ่งเข้ามาราวกับเสียสติอีกครั้ง เปลวไฟที่อยู่ด้านหลังให้ความรู้สึกดุจมังกรที่ผงาดขึ้นจากเหวลึก แรงกดดันอันหนักหน่วงระบาคลั่งทำให้จัวเฟยจิงถึงกับใบหน้าบิดเบี้ยว มันรีบสลัดความคิดฟุ้งซ่านทิ้งไปทันที เล็งเหลาพลังปานของชุดรบผลึกวิเศษ กระแสสายฟ้าบนกรงเล็บพยัคฆ์พลันขยายใหญ่ขึ้น10 เท่าในพริบตา ตวัดเข้าปะทะกับดาบหนักของหลี่เหยาอย่างหักโหม ตูม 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 เสียงปะทะดังสถานฟ้าสะเทือนดิน กึกก้องไปทั่วสี่ทิศแปดทาง นี่มันใช่ชุดรบผลึกวิเศษสองชุดต่อสู้กันเสียที่ไหน แต่ราวกับเรือรบผลึกวิเศษสองลำพุ่งเข้าชนกันด้วยความเร็วสูงสุดต่างหาก บนที่นั่งคนดูมีแต่ความเงียบสงัด หอเชื่อมฟ้าตั้งแต่ชั้นล่างสุดจนถึงชั้นบนสุดเงียบกริบ ทุกคนที่ได้ชมดูการถ่ายทอดสดล้วนเงียบงันไป ผู้ชมทุกคนกำหมัดแน่น เน้นเสียงจนเหงื่อที่ชื้นอยู่ในฝ่ามือ คล้ายจะถูกแรงกดหนีผลักกลับเข้าไปในผิวหนังของพวกมันตามเดิม หัวใจของพวกมันลุกโชนจนแทบระเบิด ปลดปล่อยความร้อนมากพอที่จะทำให้โลหิตในกายเดือดพล่านขึ้นมา ประสิทธิภาพของชุดรบกระดูกทมิฬยังเหนือกว่าจินตนาการที่บ้าระห่ำที่สุดของผู้ชมเสียอีก ไม่ว่าผู้ใดหากพอมีความสนใจในเรื่องอาวุธวิเศษอยู่บ้าง จะรู้ว่าราคาของชุดรบกระดูกทมิฬเป็นเพียง1 ใน 3ของชุดรบราชันพยัคฆ์เท่านั้น และค่าประสิทธิภาพของทั้งสองฝ่ายยังแตกต่างกันเป็นคนละชั้น ว่ากันตามหลักการแล้ว ท่านสามารถรู้ผลแพ้ชนะได้โดยไม่ต้องแข่งขันกันด้วยซ้ำแต่ในเส้นทางสนามแข่งรูปวงแหวน 10 กิโลเมตร กระดูกทมิฬกลับกลายเป็นชุดรบเพียงหนึ่งเดียวที่กล้าลุกขึ้นท้าทายราชันพยัคฆ์ตรงๆ ทั้งยังยืนหยัดได้นานกว่า 10 วินาทีโดยไม่ล้มลง แม้ว่าชุดรบกระดูกทมิฬจะมีการออกแบบโครงร่างที่ดีที่สุด แต่ทางร่างของชุดรบราชันพยัคฆ์เต็มไปด้วยสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดิน แม้ว่าจะเป็นสมบัติแห่งฟ้าดินเทียมที่ถูกสังเคราะห์ขึ้นมา จะอย่างไรยังคงแข็งแกร่งกว่าวัสดุธรรมดาของชุดรบกระดูกทมิฬมาก ทุกครั้งที่ชุดรบทั้งสองพุ่งเข้าปะทะกันสำหรับชุดรบกระดูกทมิฬแล้ว นี่ไม่ต่างจากถูกปืนใหญ่แม่เหล็กผลึกวิเศษขนาดใหญ่ ยิงถล่มใส่ในระยะไกล เห็นประกายไฟแลบลั่นแทบจะทั่วร่าง ชิ้นส่วนชุดรบผลึกวิเศษจำนวนมาก ระเบิดออกจากร่างไม่ขาดสาย เพียง 10 วินาทีให้หลัง ชุดรบกระดูกทมิฬตกอยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่า แหลกเละกระจัดกระจาย ทั่วร่างไม่มีผิวหนังสมบูรณ์ แต่หลีเหยายังคงกัดฟันยืนหยัด ใช้ซากสุดรบที่ไม่ได้มีสภาพดีไปกว่ากองเศษเหล็กเศษทองแดง ประจันหน้ากับราชันพยัคฆ์โดยไม่ย่อท้อ ทุกครั้งที่ผู้ชมเข้าใจว่ามันจะไม่สามารถลุกขึ้นมาได้อีกเป็นครั้งที่สอง มันจะระเบิดพลังที่เกรี้ยวกราดกว่าเดิม พุ่งเข้าปะทะหักหาญกับคู่ต่อสู้ด้วยความบ้าคลั่งกว่าเดิม พอได้แล้ว เพียงเท่านี้เจ้าก็ได้แสดงให้ทุกคนได้เห็นอย่างชัดเจนแล้ว ว่าชุดรบกระดูกทมิฬทรงอานุภาพมากเพียงใด ผู้ชมจำนวนมากไม่เว้นแม้กระทั่งเหล่าอาจารย์และนักศึกษาจากภาควิชาหลอมสร้าง มหาวิทยาลัยเสินไห่ในใจพากันร่ำร้องเช่นนี้ แทบไม่อาจทนดูอีกต่อไป พอเสียที ชุดรบกระดูกทมิฬเกินขีดจำกัดไปนานแล้ว หากยังสู้กันต่อไป เกรงว่าจะมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้น สีหน้าของซูเปอร์โนวาเจียงเซินไม่ได้สงบเยือกเย็นอีกต่อไป มุมปากของมันกระตุกอย่างรุนแรง โดยที่มันเองก็ไม่ทันรู้ตัว เจ้ามันเสียสติไปแล้ว เสียสติไปแล้วจริงๆ ภายใต้พายุการโจมตีดุจลมคลุ้มฝนคลั่งของหลี่เหยา รอบข้างเต็มไปด้วยทรายบินหินร่อนและคมดาบ จัวเฟยจิงในที่สุดอดรนทนไม่ได้ ตะโกนออกมาดังรั่น ไฟปราณที่ด้านหลังของเจ้าผิดปกติเกินไป ต้องมีปัญหาเกิดขึ้นกับเตาปฏิกรณ์ผลึกวิเศษของเจ้าแน่ ชุดรบกระดูกทมิฬไม่อาจทนรับการปะทะที่รุนแรงถึงเพียงนี้ได้อีกแล้ว หลี่เหยา เจ้ากำลังเล่นกับไฟ บึ้ม ราวกับจะพิสูจน์ยืนยันคำพูดของมัน ค่ายกลขับเคลื่อนที่ด้านหลังชุดรบกระดูกทมิฬคล้ายทำงานเกินขีดจำกัด พลันเกิดระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว ได้รับผลกระทบจากการระเบิด เตาปฏิกรณ์ผลึกวิเศษของชุดรบกระดูกทมิฬหยุดนิ่งไปชั่วขณะ จากนั้นตามมาด้วยเสียงดังแปร่หู กลุ่มควันหลากสีอันแปลกประหลาดพุ่งทะลักออกมาไม่หยุด ถูกผู้คนในยามนี้โลหิตในกายแทบจะเยือกแข็ง เซียนเกาะที่มีประสบการณ์ทุกคนล้วนทราบดี นี่เป็นสัญญาณของเตาปฏิกรณ์ที่มีสภาพไม่มั่นคงอย่างยิ่ง ต้องหยุดการทำงานในทันที แต่หลีเหยาคลายคลุ้มคลั่งไปอย่างสมบูรณ์ แผดคำรามอย่างเกรี้ยวกราด แม้ว่าร่างของข้าจะแหลกสลาย ข้าก็จะให้ชุดรบกระดูกทมิฬมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ชุดรบกระดูกทมิฬพลันย่อกายลงสุดล่า เตาปฏิกรณ์ผลึกวิเศษรีดเข็นพลังออกมาถึงขีดสุด เปลวเพลิงอันร้อนแรงปะปนไปด้วยกลุ่มควันหนาทึบ พุ่งออกไปด้านหลังเป็นทางยาวกว่า100 เมตร หลีเหยาหลอมละลายเข้าไปในเปลวเพลิงอย่างสมบูรณ์ ดาบสุดท้ายฟันออกมาจากภายในเปลวเพลิง ส่งอานุภาพปานจะพาทำลายสนามแข่งในดาบเดียว ตุ้ม ดาบหนักและกรงเล็บพยัคฆ์ซัดเข้าปะทะกันอย่างหักโหม กลุ่มแสงระเบิดวาบ เจิดจ้าบาดตายิ่งกว่าดวงอาทิตย์เสียอีก ยอดอาวุธวิเศษไร้ผู้ต้านทั้งสอง แตกระเบิดเป็นชิ้นๆอย่างพร้อมเพรียง หลี่เหยาไม่แยแสสนใจคลื่นระเบิด ไม่หลบหลีกเศษดาบชิ้นส่วนกรงเล็บที่สาดซัดเข้ามา เพียงเอียงไหล่ขวาลง ย่ำเท้าอย่างหนักหน่วง ลางพุงริ้ว ดุจกระสุนปืนใหญ่ ชนใส่ชุดรบราชันพยัคฆ์อย่างสุดแรงเกิด เสียงปะทะดังสะเทือนเลื่อนลั่นอีกครั้ง ค่ายกลขับเคลื่อนอีก3ชุดระเบิดออกมาที่ด้านหลังของชุดรบกระดูกทมิฬ ชุดเกราะด้านขวาก็แตกละเอียดแทบหมดสิ้น แต่ราชันพยัคฆ์ก็ถูกชนกระเด็นไปไกลกว่า10 เมตร หลี่เหยาฉวยโอกาสนี้คว้าลูกแก้วบินไว้ในอ้อมแขน จากนั้นย่อเข่าลงล่างสาดพุ่งไปข้างหน้าเร่งความเร็วอย่างไม่คิดชีวิต ในเวลานี้เองกลางอากาศด้านหลังมันปรากฏกระแสวังวนหลากสีสันขยายใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็วนี่คือการรั่วไหลของพลังปราณจำนวนมหาศาลเป็นสัญญาณสุดท้ายก่อนเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ถูกผู้คนดวงตาเบิ่งกว้างอุทานเสียงหลงผิดท่าแล้วเตาปฏิกรณ์ของชุดรบกระดูกทมิฬมีปัญหาจริงๆพวกมันไม่ใช่กล่าวอ้างว่าใช้ระบบวาล์วแรงดันสูงหรอกหรือรีบปลดปล่อยพลังปราณส่วนเกินออกไปเร็วเข้า รีบหยุดการแข่งขันเดี๋ยวนี้ก่อนที่จะเกิดเหตุร้ายขึ้น ระบบวาล์วแรงดันสูง ท่ามกลางผู้คนของมหาวิทยาลัยเสินไห่ซูเปอร์โนวาเจียงเซินสันศีรษะพลางทอดถอนใจพึมพำเบาๆว่า ภายใต้การต่อสู้ที่ดุเดือดรุนแรงระบบวาล์วแรงดันสูงเป็นสิ่งที่สามารถทำงานผิดปกติได้ทุกเมื่อหรือแม้กระทั่งเกิดระเบิดโดยตรง การนำความปลอดภัยของชุดรบผลึกวิเศษไปฝากไว้กับระบบวาล์วแรงดันสูงเล็กๆที่ไม่แน่นอนเกรงว่าจะมีเพียงนักหลอมสร้างฝ่ายรากหญ้าที่เสียสติเท่านั้นจึงสามารถคิดวิธีการที่บ้าคลั่งเช่นนี้ออกมาได้ ชุดรบผลึกวิเศษชั้นแนวหน้าทั้งสามไม่ว่าราชันพยัคฆ์หมอกนาทึบหรือหมื่นกระบี่ล้วนสังเกตเห็นความผิดปกติของชุดรบกระดูกทมิฬตั้งแต่แรกสามเซียนเกราะรู้สึกหัวใจแทบกระดอนออกมาจากอกดีดร่างถอยหลังอย่างรวดเร็วพร้อมกันนั้นเร่งเร้าพลังของม่านโล่พลังปราณจนถึงขีดสุดสายเกินไปที่จะหยุดการแข่งขันท่ามกลางเสียงร้องอุทานอย่างตื่นตระหนกหลี่เหยายังคงปลดปล่อยพลังของเตาปฏิกรณ์ผลึกวิเศษจนถึงขีดจำกัดเร่งความเร็ววิ่งตะบึงไปเบื้องหน้าโดยไม่คำนึงถึงสิ่งใดชุดรบกระดูกทมิฬกลายเป็นดาวตกสายหนึ่งพุ่งทะลวงไปยังระดับความเร็วเหนือเสียงเพียงชั่วอึดใจเดียวก็ทิ้งระยะห่างออกไปเกือบ1,000 เมตรจากนั้นค่ายกลขับเคลื่อนอีก 7-8 ชุดระเบิดขึ้นโดยพร้อมเพรียงราวกับมีค้อนยักษ์ที่มองไม่เห็นหวดฟาดชุดรบกระดูกทมิฬคว่ำลงกับพื้น ก่อนที่หลีเหยาจะดิ้นรนลุกขึ้นยืนรัศมีเจิดจ้าระเบิดวาบราวกับมีดวงอาทิตย์ขนาดเล็กดวงหนึ่งปรากฏขึ้นจากอากาศธาตุกลืนกินมันลงไปจนหมดสิ้นดวงอาทิตย์ขนาดเล็กกลายเป็นลูกไฟสีแดงส้มร้อนแรงขยายใหญ่พรวดพราดด้วยระดับความเร็วที่เห็นได้ชัดเจนด้วยตาเปล่าก้อนเมฆรูปเห็ดสีขาวซีดม้วนตัวขึ้นอย่างช้าๆและคล้ายมีใบหน้าแสยะยิ้มอันน่าสะพรึงกลัวของอสูรร้ายซ่อนอยู่ในควันเมฆบริเวณโดยรอบลูกไฟมหึมาบังเกิดระลอกคลื่นก่อตัวเป็นวังวนขนาดใหญ่กวาดซัดออกไปรอบด้านอย่างช้าๆทั่วหอเชื่อมฝาเต็มไปด้วยเสียงอุทานอย่างตื่นตะลึงไม่มีผู้ใดคาดคิดว่าการแข่งขันจะจบลงด้วยโศกนาฏกรรมเช่นนี้เตาปฏิกรณ์ผลึกวิเศษของชุดรบกระดูกทมิฬเกิดระเบิดขึ้นอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นฝ่ายมหาวิทยาลัยเสินไห่ที่ลึกล้ำราวกับทะเลลึกหรือคณะผู้แทนจากกองทัพที่แข็งกร้าวราวกับเหล็กยามนี้ล้วนเต็มไปด้วยเสียงซุบซิบสนทนาราวกับผึ้งแตกรัง บางครั้งข้าก็ไม่เข้าใจนักหลอมสร้างฝ่ายรากหญ้าเหล่านี้เลย เพียงเพื่อวิถีทางที่ไม่ถูกไม่ควรจำเป็นต้องต่อสู้จนตัวตายเช่นนี้หรือ ซูเปอร์โนวาเจียงเซินลำพึงเบาๆ ท้าทายมหาวิทยาลัยเสินไห่ช่างเป็นจิตปณิธานอันยิ่งใหญ่นัก แต่มดที่เขย่าต้นไม้ตั๊กแตนที่ต้านล้อรถสามารถบอกว่ามีจิตปณิธานสูงส่งเช่นกันหรือไม่ ซึ่งความจริงฝีมือที่มันแสดงออกมาในตอนแรกก็มากเกินพอแล้ว กวนเฉาหัวหน้าหน่วยรบพิเศษสายฟ้าสีชาติกล่าวอย่างหม่นหมองเล็กน้อย ดูจากข้อมูลของมัน มันมีสถานะเป็นทหารพิการระดับที่หนึ่งของสหพันธ์ด้วย ทีแรกข้าขบคิดไม่เข้าใจว่านักศึกษาหนุ่มผู้หนึ่งไฉนได้รับเกียรติถึงเพียงนี้ แต่ตอนนี้ข้าทราบชัดแล้ว ชุดรบกระดูกทมิฬอาจไม่ใช่ชุดรบผลึกวิเศษที่ดีที่สุด แต่อีแหลงหลีเหยาผู้นี้คู่ควรกับศักดิ์ฐานะทหารพิการระดับที่หนึ่งของสหพันธ์ อย่างแท้จริงนับเป็นหนึ่งในผู้บำเพ็ญตนที่โดดเด่นที่สุด หลีเหยา อีแหลงหลีเหยา ซุ้มเสียงนับไม่ถ้วนกำลังทอดถอนใจให้แก่นามเดียวกันนี้ หยวนหมานชิวกระแทกนั่งลงบนเก้าอี้อย่างหมดแรง ฝ่ายวิทยาลัยการสงครามตาห่วงทั้งหมดก็เงียบกริบดุจป่าช้า จัวเฟยจิงผู้ควบคุมชุดรบราชันพยัคฆ์ซาอีเฉิงผู้ควบคุมชุดรบหมื่นกระบี่ และเฟิงข่ายผู้ควบคุมชุดรบหมอกหนาทึบ เหล่าคู่ต่อสู้ที่ขับเคี่ยวโรมรันกันมาตลอดการแข่งขันล้วนยืนตะลึงพรึงเพริดมือมองภาพเบื้องหน้าด้วยสายตาเลื่อนลอย เนิ่นนานยังไม่อาจปลุกปลอบสติสัมปชัญญะกลับคืนมาได้ แม้ว่าพวกมันจะเป็นคู่แข่งกัน แต่ความบ้าคลั่งของหลีเหยายังคล้ายสะกิดถูกอารมณ์ความรู้สึกอันซับซ้อนชนิดหนึ่งในใจพวกมัน อีแรงหลีเหยาชื่อนี้เกรงว่าจะกลายเป็นคู่ต่อสู้ที่พวกมันไม่อาจลืมเลือนไปชั่วชีวิต อย่างไรก็ตาม ไม่ถูกต้อง จัวเฟยจิงเป็นคนแรกที่ตอบสนอง ทันใดนั้นเหงื่อเย็นๆหยดหนึ่งไหลซึมออกมาจากปลายจมูก ระดับพลังของม่านโล่พลังปราณของข้ายังไม่ได้ลดลงเลย หมายความว่ามันไม่ได้รับผลกระทบจากแรงระเบิดแม้แต่น้อย เตาปฏิกรณ์ผลึกวิเศษหากเกิดระเบิดขึ้น สมควรมีพลังทำลายล้างเทียบเท่ากับอัศนีสวรรค์เพลิงพระสุธาหลายสิบลูก แม้ว่าจะอยู่ห่างออกมาหลายร้อยเมตร แต่เมื่อถูกโจมตีด้วยคลื่นระเบิดระดับนั้น ม่านโล่พลังปราณของข้าต้องอ่อนกำลังลงอย่างน้อย1 ใน 4ไม่ใช่ไม่เป็นอะไรเลยเช่นนี้ ดูที่นั่นเร็ว ซาอีเชิงตะโกนลั่น ชี้ไปยังหน้าจอภาพมายาขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า ซึ่งเป็นตำแหน่งที่แสดงเวลารวมในการถือครองลูกแก้วบินของผู้เข้าแข่งขันทุกคน ที่ด้านหลังของแถวตัวอักษร ชุดรบกระดูกทมิฬวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงของหลีเหยาเห็นตัวแรกยังคงกระพริบไม่หยุด 99 วินาที 99.5 วินาที 100 วินาที จบการแข่งขัน ผู้ชนะชุดรบกระดูกทมิฬวิทยาลัยการสงครามต้าห่วง หลีเหยา อะไรกัน พวกราชันพยัคฆ์หมื่นกระบี่และหมอกหนาทึบทั้งสามราวกับถูกคำสาปตรึงร่างสาปให้กลายเป็นรูปปั้นแข็งทื่อในบัดดลเซียนเกาะทั้งสามไม่อาจขยับได้แม้แต่ปลายนิ้วได้แต่ตะโกนอย่างตื่นตระหนก หลีเหยาเป็นผู้ชนะ ชุดรบกระดูกทมิฬชนะแล้วจะเป็นไปได้อย่างไรเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทั่วทั้งหอเชื่อมฟ้าเงียบงันไปชั่วครู่จากนั้นตามมาด้วยเสียงตะโกนพูดจาที่เอะอะอึกกระทึกกว่าเดิมนับร้อยเท่ามีเครื่องหมายคำถามขนาดใหญ่และเครื่องหมายอัศเจรีมหึมาฉายชัดอยู่ในสายตาของทุกคนพวกมันหันไปมองหน้ากันความรู้สึกเดียวที่บอกได้ในตอนนี้ก็คือใกล้จะเสียสติแล้ว เพราะเหตุใดกันเห็นได้ชัดว่าชุดรบกระดูกทมิฬเกิดระเบิดขึ้นและหลีเหยาเวลานี้ไม่ใช่ว่าถูกระเบิดเป็นผุยผงไปแล้วหรือไฉนกระแสความคิดที่อยู่ในลูกแก้วบินจึงตัดสินให้มันเป็นผู้ชนะไปเสียได้ จะว่าไปแล้วลูกแก้วบินอยู่ที่ใด ลูกแก้วบินที่ใช้ในการแข่งขันหลอมสร้างมาจากสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินระดับสูงมีความแข็งแกร่งทนทานมากที่สุดแม้ว่าจะเกิดการระเบิดอย่างรุนแรงแต่ก็ไม่น่าจะมีพลังมากพอที่จะทำลายมันได้มันสมควรบินออกมาแล้ว แกรกแกรกทันใดนั้นเองภายในกองไฟมหึมาเห็นเงาร่างสีดำสายหนึ่งเดินออกมาอย่างแช่มช้าเปลวไฟยังคงลุกโชนออกมาจากช่องว่างระหว่างชุดเกราะที่แตกหักเสียหายราวกับดอกบัวแดงนับร้อยที่กำลังเบ่งบานอย่างช้าๆทันทีที่การแข่งขันสิ้นสุดลงลูกแก้วบินก็หยุดทำงานโดยอัตโนมัติตอนนี้มันกลายเป็นเพียงลูกกลมโลหะธรรมดาธรรมดาลูกหนึ่ง วุบวุบวุบเงาดำนั้นยกนิ้วชี้ตั้งขึ้นลูกแก้วบินหมุนคว้างอยู่บนปลายนิ้วของมันอย่างนุ่มนวลราวกับแมวอ้วนที่แสนจะเชื่องเชื่อตัวหนึ่งจัวเฟยจิงเฟิงข่ายและซาอีเชิงมือมองเงาดำที่เดินออกมาจากกองไฟอย่างโง่งมไม่อาจกล่าววาจาแม้สักครึ่งคำแน่นอนว่าคนผู้นี้ก็คือผู้ที่เพิ่งจะถูกระเบิดทำลายเป็นผุยผงเมื่อ10 วินาทีก่อนอีแหลงหลี่เหยา